บริษัท โมตุล ประเทศไทย จำกัด ภายใต้ โมตุล เอเชียแปซิฟิก ผู้นำด้านการผลิตน้ำมันเครื่องและน้ำมันหล่อลื่นชั้นนำของโลก เดินหน้าเจาะตลาดน้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์ ส่งผลิตภัณฑ์น้องใหม่ โมตุล 300V น้ำมันหล่อลื่นนวัตกรรมระดับโลก เอกสิทธิ์เฉพาะ ESTER Core ให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มสมรรถนะ ยืดอายุการใช้งาน พร้อมช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ปกป้องเครื่องยนต์ตลอดระยะเวลาการเปลี่ยนถ่าย ตอบโจทย์กลุ่มมอเตอร์สปอร์ต และรถจักรยานยนต์ใช้งานประจำวัน ตั้งเป้ายอดขายโดยรวมเติบโต 15%
การเปิดตัวครั้งแรกในตัวน้ำมันโมตุล 300V นะครับก็อาจจะเคยมีการขายในอดีตแต่อาจจะไม่ได้โดยตรงจากโมตุลนะครับก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสดีเพราะว่าผลิตภัณฑ์ได้รับการ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์พัฒนาพวกเรื่องสูตรการผลิตต่างๆจากฝรั่งเศสเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆของรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อทำให้ผู้บริโภคได้รับการปรับปรุงในเรื่องของทาง OEM ผู้ผลิตต่างๆด้วยทั้งสเปคต่างๆของ JASO แล้วก็เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ครับจริงๆมันก็ลิงก์กับเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆที่บริษัทก็เป็นบริษัท global นะครับระดับโลกเราต้องการที่จะ มุ่งเน้นในเรื่องของการลดเรื่องของโลกร้อนและเรื่องของการรักของธรรมชาติ ของบริษัทนะครับซึ่งเราก็มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็น packaging ก่อนนะครับเพื่อให้มีการลดการใช้พลาสติกในโลกของเรานะครับเพื่อความ ปลอดภัยของโลกแล้วก็เรื่องของการใช้พลาสติกซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยปลอดภัยต่อผู้บริโภคเท่าไหร่ครับ โมตุลเราเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนที่เราเปิดบริษัทขึ้นในประเทศไทยนะครับยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นสินค้าที่เป็น flagship ของบริษัทอยู่แล้วแล้วก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี2 digit นะก็คือ 15-20% ทุกปีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ครับเราก็จะมีอย่างแรกก็คือเราก็มีการอัปเกรดตามที่ฝ่ายเทคนิคเขาแนะนำเลยนะครับว่าสินค้าโดยเฉพาะกลุ่มสังเคราะห์แท้แล้วก็กึ่งสังเคราะห์เรามีการอัปเกรดขึ้นตลอดเวลานะครับเพื่อให้ทันกับผู้ผลิตและความต้องการของผู้บริโภคนะครับซึ่งก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะใน Q4 ก็อาจจะมีสินค้าใหม่ๆออกมาแล้วก็ยอดขายก็ยังคงได้รับforecast ที่ดีจากลูกค้าทั้งทางผู้แทนจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภคครับก็ถ้าพูดถึงแบรนด์โมตุลเนี่ยถ้าไม่มี 300V ก็เหมือนไม่มีโมตุลนะเราเปิดมา 3 ปีแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เรามีการพัฒนาสูตรใหม่ทั่วโลกก็อยากจะฝากผู้บริโภคทุกท่านนะครับแล้วก็ดีลเลอร์ผู้ขายทุกท่านนะครับให้การสนับสนุนสินค้าดีๆนะครับอย่าง 300V ซึ่งเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของโมตุลนะครับให้ดีอย่างที่ดีอย่างเสมอมาแล้วก็ดีตลอดไปนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ